หน่วยที่ 2 ประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ รูปแบบการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายไร้สาย Peer to Peer รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายไร้สายแบบ Peer to Peer เป็นการเชื่อมต่อแบบโครงข่ายโดยตรงระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องนั้นจะมีความเท่าเทียมกัน สามารถทำงานของตนเองได้ Center Server into Start Mode ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างระบบเครือข่ายแบบใช้สายกับคอมพิวเตอร์ลูกข่าย โดยกระจายสัญญาณคลื่นวิทยุ Multiple Access Point and Roaming โดยทั่วไปแล้วการเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของเครือข่ายไร้สาย จะอยู่ในรัศมีประมาณ 500 ฟุต และในอาคาร 1,000 ฟุต Use of an Extension Point กรณีที่โครงสร้างของสถานที่ติดตั้งเครือข่ายแบบไร้สายมีปัญหา ผู้ออกแบบระบบอาจจะใช้แต่ไม่ต้องผูกติดไว้กับเครือข่ายไร้สายเป็นส่วนที่ใช้เพิ่มเติมในการรับส่งสัญญาณ The use of Additional Antenna ระบบแลนไร้สายแบบนี้เป็นแบบใช้เสาอากาศในการรับส่งสัญญาณระหว่างอาคารที่อยู่ห่างกัน โดยการติดตั้งเสาอากาศแต่ละอาคารเพื่อส่งและรับสัญญาณระหว่างกัน